โอ้ยบอกอย่างใหญ่เลยครับผม ไซโลอีกแล้วครับ น้ำหวานครับเต็มเลย ปิดตาสนิทสวยเลยครับผมดูครับ จูงกระไม่มองบอยกรุบเนี่ยครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอก พามาหา ผึ้งมิ้มเดือนห้าครับผมนะฮะมาต้องมาไกลแล้วพี่น้องเดินไปทั่วเลย มาเจอรังแรกครับผมแล้วก็ไปเจอดงปลาไหลมาโอ้โหอย่างสวยครับรูเบลเลอร์เลยครับผมเดี๋ยวว่างๆจะมานี่กันครับ ช่วงนี้ ปลาไหลวางไข่นะครับผมเดี๋ยวจะมาเช็คว่ามันจะมี ตัวมีลูกปลาไหลไหมก็ไม่มีเดี๋ยวผมไปดักนะครับผมแต่ผมก็เปิดดูไปนิดนึงนะดูขนาดรูสวยอย่างนี้เลยหมายน้ำที่เขาจับปลาแล้วมันเริ่มแห้งครับ โอ้ยอย่างสวยแต่ก็เนินวันนี้เรามาหาปลาไหลมาหามิ้มก่อนเพราะว่าช่วงนี้หาน้ำผึ้งขายครับผม ไปเราไปดูกันรังแรกก็ใหญ่แล้วครับผมไปครับ นี่ครับผมโอ้โหหัวหน้าปิดตามโอ้โห สุดจัดครับผมอยู่ลึกกว่าเดิมอีก ได้มาแล้วครั้งหนึ่งครับ ตรงนี้ ครั้งแรกได้ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เป็นโพรง เคยตีครับ ที่อยู่ข้างบนนี้ จะเข้ายังไงวะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวขอ ล้ม เด็กไม่ถนัดครับผม แป๊บนึง รังใหม่ๆครับโชคดียังไม่มีคนมาครับตรงนี้ครับ ที่อื่นเขาไปหาไปแล้วนะพี่น้องเหลือแต่ตรงนี้ ตรงนี้เขาไม่มา โอ้ดูครับ โอ้โหกันไก่ กันหนืดดีเหลือเกิน โอ้โห ดูพี่น้อง พาด คบไฟไม่ดับบ่ ว่าฝนตก เอาละ โอ้โหบลักกักเลยพี่น้องเอ้ย งามคักเท นี่ครับเอานี่ออกก่อน เดินหัวน้ำครับโอ้ดูใกล้ๆครับผม โอ้ยบอกอย่างใหญ่เลยครับผม ไซโลอีกแล้วครับ เอาละ โอเคพี่น้อง โอ้โห รังใหญ่มากครับ มันหวานก็ดีมากด้วยเดี๋ยว เอากระบอกควันมา เอาละ ยาวครับผม โอ้โห สุดจัดครับผม สุดยอดครับผม รังใหม่หัวน้ำโคตรใหญ่เลยครับผม โอ้โห เบลเลอร์เบล่าครับ มีดูดดองนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานฝนตกครับ สุดยอดครับผม รังแรกคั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 กนะผม ไปครับ เอาละครับผม ตอนนี้เจอรังที่สองครับอยู่ในนี้ครับผม ต้องตัดต้องแหวกไปครับ เอาละเดี๋ยวก่อนอื่นส่งควันไปก่อนครับ ก่อนที่ตัวเขาจะบินมาหาเรา นี่ ควันหล่นซะแล้ว เอาละ ขอตัดแป๊บนึง เปิดทางแป๊บนึง โอ้โหหัวน้ำสวยมากครับ เห็นชัดเนาะ สุดยอดผม เอาละ โอ้โห นี่ครับ โอ้เจ๋งแค่ไหนทุกคนดู โอ้โห หัวน้ำหวาน สุดยอดเลยครับ โอเคไปครับผม โอ้โหดูทุกคน น้ำหวานครับเต็มเลย ปิดตาสนิทสวยเลยครับผมดูครับ อย่างแจ๋วเลยครับผม แจมแจมแจมอิทธิฤทธิ์แกงแดง กลับมาอีกครั้งครับกับแกงแดงครับผม โอเคครับผมโอ้โหโคตรร้อนเลยครับผม ร้อนมากร้อนจนถอด เสื้อคลุมออกครับ แล้วก็ มาอัปเดตผมมาเจอ รูปลาไหลอีกแล้วครับผมรูเบลเลอร์รูเท่านี้เลยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆที่เขาดักปลาครับไม้นี้เหมือนจะไม่มีคนหาครับผม ไม่มีใครมาหาปลาไหลนะครับผมถ้า คลิปนี้คลิปหามิ้มนะครับมียอดแชร์ ถึง10แชร์ใน Facebook นะครับผมในเพจนะ10แชร์ขึ้นไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำคลิปปลาไหลให้ครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมไปครับเดี๋ยวมาตีมิ้มกันก่อนคลิปนี้ขอหามิ้มก่อนนะครับผมใครเจอคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฮะ ไปครับผมอากาศร้อนมาก สุดยอดเลยความร้อน ไปครับผม นี่ครับ รังเล็กๆโอ้โหหัวน้ำโคตรใหญ่เลยครับ โอ้โหรังนี้จะแขวนไม่ได้นะพี่น้องมันอยู่ลึกครับผม ตัดเข้ามาเนี่ย ขอตัดนิดนึงครับ โอ้โหตัดไม่บ่เข้าพี่น้อง โอ้โหตัดไม่เข้าครับ ตัดไม่เข้า กัดมันโจลกัดมันโจล ว้ายใหญ่ที่ สวยงามมาก เอ๊ะไปละกักเลย เอาละ โอ้ยไม้มันแข็งจะตัดยากครับ โอ้มันไม่มีความชื้น มันแห้งเกินครับ โอ้โหอย่างสวยเลยครับผม โอ้โห แจ่มแจ่มครับผม แจ่มมากมาย อือหือ ค่อยๆตัดครับ กรรไกรบกคม โอ้โห สุดจัดครับผม โอ้โหหัวน้ำครับ อลังการเหลือเกินครับ โอ้คัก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 พี่น้องโอ้โห โคตรสวยเลย น้ำหวานใสปิ้งเลยครับ อ่ะนี่ครับ โอ้อย่างแจ่มเลยพี่น้อง หลังก็สวยครับ ไปครับผม หลังที่สี่ครับผม ข้างทางครับอยู่ตรงนี้ครับผม นึกว่าจะไม่เจอซะแล้วครับมาตั้งหลายรอบไม่เห็นสักทีครับผมเป็นปีแล้ว ได้ครั้งแรก ประมาณ2 ปีที่แล้วครับผม หลังจากนั้นก็หามาเรื่อยๆก็ไม่เจอครับจนสุดท้ายวันนี้แวะมาดูอีกที เห็นแล้วครับผมรังสวยรังใหญ่อยู่ครับไปดูกันครับผมว่าน้ำหวานจะดีไหม งานนี้เอายากหน่อยครับอยู่ข้างในครับผมเดี๋ยว ดูว่าจะเข้าทางไหนได้ครับ โอ้เข้าทางนี้น่าจะง่ายอยู่ครับผม ไป ขอเปิดทางแป๊บนึงครับ เอาละครับส่งควันไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน โอ้โห ปิดตาครับผม ใช้ได้ครับผม ปิดตาครับ จ้อย โอ้โหดินเหนียวครับฝนตกเมื่อวาน ลื่นครับผม โอ้ย ปิดตาตันมา <laughs> หลังนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับ เอามาจนได้ครับผม นี่ครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน เจอกันนุย ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ โอ้โห อ๋อ ต้นทวันรังอีก โอเคครับผมมันจะมืดๆหน่อยครับเพราะว่าฝนจะตกครับ เหมือนฝนจะตกนะครับผมครึมๆมาแล้วครับ นี่ครับผมน้ำหวานเกือบเต็มครับผม รังนี้เดี๋ยวเอาไปให้คุณยายครับ รังนะฮะแต่ส่วนน้ำหวานเอาไว้คั้นส่งลูกค้าครับผม สำหรับใครที่สนใจน้ำผึ้งครับผมมา โอเคครับผมไปครับ เอาละครับผมน้ำผึ้งที่ผึ้งมิ้มที่ผมหามาได้ก็สามารถเมื่อคืนคั้นแล้วนะครับได้ 3 ขวดเกือบ4 ขวดครับผมน้ำผึ้งดีมากน้ำเต็มทุกรังเลยได้เยอะครับผมก็ขายหมดแล้วนะครับผมเหลือขวดหนึ่งที่ยังไม่เต็มนะครับผมเดี๋ยวจะหามา พยายามหามาเสริมนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนนะครับผมก็พอได้ค่าขนม ไว้ให้สำหรับลูกสาวครับผม คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์แชร์ด้วยฮะวันนี้ดูก่อนว่าจะไปใส่ปลาไหลหรือว่าอะไรดีขอหาออเดอร์ปลาไหลก่อนถ้าเกิดหาได้ก็จะไปล่อปลาไหลครับ ไปครับผมเดินหาไม่ได้ก็ต้องหาผึ้งแต่ผึ้งมันหายากอยู่เพราะว่า พื้นที่ผมเคยบอกว่า หายไป 70% ครับ โคช้าง <laughs> เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามกดไลค์แชร์ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ